เคยรู้สึกกังวลไหมครับเกี่ยวกับการออกกำลังกาย ไม่รู้ว่าจะเริ่มลดส่วนไหนก่อน ออกถูกวิธีไหม ต้อง cardio หรือ weight training ก่อน หากคุณยังใหม่กับการออกกำลังกายเป็นปกติมากครับ ที่คุณจะมีคำถามเยอะแยะเต็มไปหมด แต่ถ้าคุณมีคนคอยแนะนำแนวทางให้อย่างเทรนเนอร์ส่วนตัวจะทำให้ง่ายขึ้นเยอะ และจะดียังไงนั้นไปดูกันครับ หลาย ๆ คนเนี่ยก็คงจะสงสัยว่าเทรนเนอร์เนี่ยคือใครมีหน้าที่อะไรนะครับเทรนเนอร์คือผู้ที่มีความรู้ทางด้านฟิตเนสเอ่อแล้วก็จะมีหน้าที่ในการ train การออกกำลังกาย รวมไปถึงการพัฒนานำวิธีการการออกกำลังกายที่แตกต่างกันไป ซึ่งจะเหมาะกับแต่ละคนครับ รวมไปถึงความรู้ความสามารถที่จะแนะนำในการออกกำลังกายให้ถูกวิธีครับ ซึ่งเทรนเนอร์เนี่ยก็จะเป็นผู้นำในการ เอ่อดูแลรักษาสุขภาพ เป็นแรงจูงใจให้บุคคลเนี่ยหันมาออกกำลังกายครับผม ครับคุณสมบัติของเทรนเนอร์นะครับก็คือมีความรักทางด้านการออกกำลังกาย ชอบที่จะแบบให้ความรู้กับผู้อื่นครับ ชอบวางระเบียบแบบแผน หรือแบบว่าเป็นคนที่มีวินัยหรืออดทนครับผม ก็ชอบที่จะใส่ใจผู้อื่นครับทั้งรวมทั้งการออกกำลังกาย การ หาวิธีการออกกำลังกายครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายครับก็คือเป็นคนที่แบบว่าชอบที่จะเป็นแรงจูงใจให้กับคนที่อยากจะออกกำลังกายครับผม
เส้นทางอาชีพเทรนเนอร์ เรียนคณะอะไร สถาบันไหนมีสอน เส้นทางที่หนึ่ง เรียนต่อหลักสูตรปริญญาตรี เรียน ม.ปลาย สายวิทย์คณิต และเรียนต่อ ป.ตรี ในคณะสาขาทางด้านที่เกี่ยวข้อง อย่างเช่น วิทยาศาสตร์การกีฬา พลศึกษา หรือสหเวชศาสตร์ เส้นทางที่สอง เรียนหลักสูตรเฉพาะระยะสั้น กรณีไม่ได้เรียนจบ ป.ตรี สามารถเรียนต่อคอร์ส ผู้ฝึกสอนส่วนบุคคลระดับมืออาชีพ ตามสถาบันฟิตเนสต่าง ๆ ในประเทศไทย ตัวอย่างคณะและมหาวิทยาลัยที่มีหลักสูตร คณะวิทยาศาสตร์การกีฬา จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย คณะพลศึกษา มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ คณะวิทยาศาสตร์การกีฬา มหาวิทยาลัยบูรพา คณะวิทยาศาสตร์การกีฬา มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์